เช่นเราเป็นชาวพุทธการทำบุญให้ทานเป็นคติธรรมดา ของชาวพุทธเราเป็นธรรมดาจะว่าหนักแน่นอะไรก็ไม่หนักแน่นหากเป็นขนบประเพณีธรรมดาได้ทำบุญให้ทานไปวันหนึ่งวันหนึ่งหรือศีลก็ทำบ้างไม่มากนัก แต่เมื่อได้ภาวนาเข้าไปเป็นเครื่องสนับสนุนรากใหญ่อันสำคัญคือจิตตภาวนา เข้าสู่ใจแล้วเมื่อใจได้รับผลประโยชน์จากการภาวนาเกิดความสว่างไสวอัศจรรย์ในตัวเองแล้ว การเคลื่อนไหวของการทำบุญให้ทานจะมีความหนักแน่นขึ้นไปโดยลำดับ การให้ทานธรรมดากับการให้ทานที่มีจิตใจเป็นหลักเป็นเกณฑ์จากการภาวนาแล้วจะแน่นหนามั่นคงทำด้วยความสนใจด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสจริงๆการรักษาศีลก็รักษาจริงๆการภาวนายิ่งหนักแน่นเข้าไปทุกวัยทุกไปทุกวันทุกวัน ยิ่งการงานทั้งหลายที่มีอยู่รอบตัวเราเมื่อคนมีจิตใจเป็นหลักเกณฑ์จากการภาวนาแล้วหน้าที่การงานทั้งหลายจะมีความหนักแน่นเป็นลำดับลำดาไม่ได้ทำเลาะเลาะแล้วเลาะแหละเลี้ยวเหลวไหลไหลแล้วให้กิเลสหลอกไปเป็นการทำชั่วไปเสียนั่นผิดกันอย่างนี้ผู้มีจิตตภาวนาเรียกว่าเป็นผู้มีหลักใจ หน้าที่การงานการประพฤติตัวจะมีธรรมเป็นเครื่องกระซิบกระซาบให้รู้อยู่ภายในว่าควรทำหรือไม่ควรทำอยู่ตลอดเวลา นี่แหละการภาวนาจึงเป็นธรรมที่สำคัญมากทีเดียวพี่น้องชาวพุทธเราไม่ควรที่จะมองข้ามไปขอให้ได้ภาวนาอยู่ในบ้านในเรือนก็ขอให้ภาวนา ยกตัวอย่างนะ ตั้งแต่ครั้งพระพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้ด้วยการภาวนาพระสงฆ์สาวกทั้งหลายท่านตรัสรู้ด้วยภาวนามาเป็นสรณะของพวกเราทุกวันนี้ว่า พุทธังธัมมังสรณังคัจฉามินี้เป็นเพราะภาวนาเลิศเพราะภาวนาทีนี้จากนั้นพระสงฆ์สาวกท่านดำเนินมาเรื่อยก็เป็นสังฆังสรณังคัจฉามิต่อโลกมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาปัจจุบันนี้ เราก็เคยเห็นเป็นประจำแล้วสำหรับพระกรรมฐานที่ท่านมุ่งอรรถมุ่งธรรมท่านอยู่ในป่าในเขา ภาวนาบิณฑบาตอาศัยญาติโยมไปวันละมื้อละมื้อเท่านั้นเป็นอย่างมากได้ฉันอะไรท่านก็พอใจได้อะไรมาท่านก็พอใจแต่ทางด้านจิตใจกับการภาวนาท่านไม่เคยลดละ อยู่ในป่าในเขาตามถ้ำเงื้อมผาหรือป่าช้าป่ารกชัฏที่ไหนท่านก็หนักแน่นในการภาวนา ท่านผู้บำเพ็ญอยู่อย่างนี้นั่นแหละคือท่านผู้ตักตวงเอาศีลเอาธรรมเอาคุณงามความดี จนกลายเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาในหัวใจของท่านอยู่ที่ไหนท่านก็สบาย ถ้าพูดถึงเรื่องความสบายอย่างลึกลับที่โลกมองข้ามไปนั้นได้แก่พระกรรมฐาน ท่านภาวนาอยู่ในป่าในเขาเงียบๆเป็นหนึ่งว่าผ้าขี้ริ้วห่อมูดห่อคูด แต่ความจริงแล้วเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทอง อยู่ภายในองค์ของท่านจิตใจท่านเป็นทองเป็นธรรมทั้งแท่ง ส่วนภายนอกผ้าก็ย้อมแก่นขนุนสีก็ไม่มีใครต้องการแหละแต่ภายในเป็นผ้าขี้ริ้วห่อทองคือธรรมทั้งแท่งอยู่ภายในใจ มีอยู่ทั่วทั่วไปแม้ปัจจุบันนี้เราจะปฏิเสธไม่ได้ เพราะธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโกจะให้ผลแก่ผู้บำเพ็ญตลอดไป ไม่มีที่ลับที่แจ้งไม่มีการนั้นสมัยนี้ขอให้ทำลงไป นี่ท่านภาวนาของท่านอยู่ตลอดเวลาแล้วก็สำเร็จเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาอย่างเงียบๆโดยที่เราไม่รู้ละว่าท่านทำอะไร แต่ความจริงท่านบำเพ็ญตักตวงเอาอรรถเอาธรรมภายในใจถึงกับสง่างามขึ้นมาในองค์ของท่านแล้วไปที่ไหนเย็นไปหมดเทวบุตรเทวดากราบไหว้บูชาท่านอยู่ในป่าในเขาเราก็ไม่รู้เราเห็นตั้งแต่มนุษย์มนายพอไปเห็นพระแล้วก็ยกมือกราบไหว้ปลกแล้วผ่านไปผ่านไปไม่เห็นเป็นสำคัญอะไรเลยเพราะเราหมดความสำคัญ ถ้าเรามีความสำคัญภายในใจมองเห็นพระจะสะดุดใจทันทีเพราะผ้าเหลือง เป็นเครื่องหมายของพระพุทธเจ้าที่เป็นศาสดาเอกทรงมาแล้วตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาปัจจุบันมองเห็นพระจะมีความซาบซึ้งภายในจิตใจเพราะเห็นใจกับธรรมภายในตัวเองเป็นของสำคัญ เห็น